เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย ไม่มีอะไรกันวะเนี่ย
จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอกล้องหน้ารถขณะที่กำลังขับรถอยู่บนถนนเส้นพระรามสองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะก่อนจะมีรถบรรทุกพ่วงจำนวนสองคันพยายามขับรถปาดหน้ารถผู้เสียหายตลอดเวลาในลักษณะตบให้รถยนต์ของผู้เสียหายซึ่งเป็นรถเล็กเสียหลักจนต้องหักหลบลงข้างทางต่อมากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี โดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงสืบทราบเลขทะเบียนของรถบรรทุกพ่วงจนทราบว่ารถบรรทุกพ่วงทั้งสองคันดังกล่าวเป็นรถของผู้ประกอบการรายหนึ่งในพื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดสมุทรสงครามค่ะซึ่งในวันเกิดเหตุมีนายอภิเดชสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนายประวีณสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปีจึงได้ประสานเชิญตัวโชเฟอร์ทั้งสองรายมาเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสงครามเพื่อรับทราบข้อหาค่ะเบื้องต้นนายอภิเดชรับสารภาพว่าโมโหที่รถเล็กพยายามแซงมาทางซ้ายและบีบแตรใส่รถของตนจึงพยายามปาดให้รถผู้เสียหายตกข้างทางเมื่อไม่สำเร็จจึงโทรเรียกนายประวีณให้ขับรถมาช่วยอีกคันจนรถของผู้เสียหายต้องหักหลบลงข้างทางค่ะขณะที่ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ